Neta V รถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มีราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แม้ว่าจะมีออปชั่นค่อนข้างพอเพียง แต่ก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเลยแหละ ล่าสุดก็ได้ทำการ Minor Change โดยเอารุ่น Aya มาดัดแปลง มาดูกันว่าตัวรถจะปรับอะไรจากรุ่นหนึ่งบ้าง และต้องบอกว่ารุ่นหนึ่งนั้นยังคงทำตลาดอยู่นะครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกกันก่อนเลย ตัวไฟหน้านั้นแม้ว่าจะปิดไฟปุ๊บจะไม่รู้ความแตกต่างว่าเป็นอย่างไร แต่พอเปิดไฟปุ๊บชัดเลยครับว่าตัวโคมนั้นเปลี่ยนจากฮาโลเจนเป็น แอล อี ดี แต่ยังคงเป็นโปรเจคเตอร์เหมือนเดิมอยู่ อีกทั้งยังสามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้อีกด้วย โดยการตั้งค่านั้นจะกำหนดไว้ที่จอแทน จุดต่อมากันชนหน้ามีการอัปเกรดช่องระบายลมให้มีขนาดใหญ่ขึ้น และดูสปอร์ตขึ้นกว่าเดิม เรียกได้เลยว่าคาแรคเตอร์ที่ดูเฉยๆนั้นก็หายไปเลยนะครับ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังพอดูดีบ้างแล้วเนาะ จุดต่อมาอยู่ที่กระจกหน้า แน่นอนว่าก็จะมีที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ซึ่งทำงานง่ายๆครับ น้ำมาปุ๊บระบบจะปัดให้เลย และแน่นอนว่าต้องไปคุมที่จอเหมือนเดิม สำหรับด้านหลังนั้นก็จะมีการเปลี่ยนไฟท้ายใหม่จากเดิมที่แอบคล้ายกับ X-Force คราวนี้ก็จะมาเป็นแบบรวมกันเป็นชิ้นเดียวที่ทำให้แอบล้ำและดูทันสมัยขึ้น พร้อมกับกันชนหลังก็จะมีการตกแต่งด้วยโครเมียม และปรับรายละเอียดทำให้น่ามองกว่าเดิมอีกต่างหาก แม้ว่ารถ EV ช่วงนี้ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง หลายๆค่ายก็ไม่ค่อยนิยมใส่กัน มาคราวนี้จึงได้มีการติดตั้งที่ปัดน้ำฝนหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไม่พอครับ แถมฟรีไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้อีกหนึ่งกลุ่ม เรียกได้เลยว่าทั้งคันนี้มีการปิดจุดอ่อนให้ดูน่าซื้อมากขึ้นนั่นเอง ผมเชื่อว่าทุกคนพอเห็นภายในสีดำปุ๊บ รู้สึกว่าทำไมมีแต่สีนี้กันเลยเนี่ย คราวนี้ Neta V เข้าใจครับ ก็เลยเพิ่มสี two-tone มา ทั้งฟ้าตัดดำและขาวตัดดำ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะซื้อรุ่นย่อยไหนอีกต่างหาก บอกแล้วนะครับว่าตามสไตล์รถจีนนะครับ อะไรที่ขอมาถ้าจัดให้เขาก็ให้ได้นะครับสำหรับจอกลางนั้น แน่นอนว่าจะยืนพื้นอยู่ที่ สิบสี่จุดหก นิ้วเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือเมนูข้างในนั้นจะมีการปรับให้ใช้งานเป็นมิตรขึ้นอีกด้วย เห็นไหมนะครับว่าแม้กระทั่งจอส่วนที่เป็นจุดสำคัญนั้น ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับผู้ใช้งานมากขึ้นเช่นกัน ออปชั่นสุดฮิตในทศวรรษใหม่มาแล้วนะครับ อย่างที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย คราวนี้นะครับก็จะเอาตรงช่องเก็บของนั้นมาเป็นแท่นชาร์จเสียเลย ซึ่งชาร์จเต็มเร็วหรือไม่นั้น ต้องไปรอพิสูจน์กันอีกทีนึงว่าสเปคจะเป็นอย่างไร แต่ว่าถ้าเป็น ห้า โวลต์นั้นอาจจะดูช้าหน่อยนะครับ สำหรับเบาะนั่งนั้น แน่นอนว่าก็จะมีการปรับสูงต่ำได้ทั้งฝั่งคนขับ และผู้โดยสาร ฝั่งคนขับนั้นถือว่าเป็นมาตรฐานไปแล้ว แต่ฝั่งผู้โดยสารนั้น ถ้าจะไม่ผิด โตโยต้านั้นจะปรับสูงต่ำได้เฉพาะรุ่นที่เป็นเบาะไฟฟ้าเกือบทุกรุ่น ส่วนรุ่นที่เป็นปรับมือนั้นแทบจะไม่มีเลย ขณะเดียวกัน Mazda นั้นก็จะมีปรับสูงต่ำในบางรุ่นเช่น Mazda สาม และ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เรียกได้เลยว่าก็แอบใจป้ำเล็กๆอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับปุ่มบนพวงมาลัยนั้น แน่นอนว่าก็ยังมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงมาให้เหมือนเดิม และ Cruise Control นั้นก็อยู่ที่ก้านเกียร์เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าก็จะมีปุ่มแปลกๆเพิ่มเข้ามาอย่างเช่น ปรับระยะห่างหน้าหลัง แล้วก็จะมีปุ่มเกี่ยวกับการปิดระบบ เอ ดี เอ เอส อ้าว แสดงว่ารถคันนี้มี เอ ดี เอ เอส ใช่ไหมเนี่ยถูกต้องนะครับ เพราะว่ารถคันนี้มันก็จะมีระบบ เอ ดี เอ เอส ติดตั้งมาให้ แม้ว่าจะไม่ full package เหมือนกับปัจจุบัน แต่ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆ ก็ถือว่าไม่น้อยหน้าไปกว่าใคร ทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนนะช่วยให้รถอยู่ในเลน ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ และเตือนเมื่อรถเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เรียกได้เลยว่าให้มากันครบๆตามพื้นฐานของรถสมัยนี้กันเลย ขุมพลังไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะตอนที่เพิ่มสีเขียวนั้น เขาก็อัปเกรดแบตเตอรี่เป็น สี่สิบจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะมีกำลังอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร วิ่งได้ไกลถึง สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เรียกได้เลยว่าขุมพลังนั้นแม้จะไม่อลังการ แต่ก็เพียงพอกับใช้งานในเมืองนะครับ ณ เวลาที่ให้เสียงนั้น ผมยังไม่ทราบว่าราคาของ Neta V ทู อยู่ที่เท่าไหร่ แต่ราคา Neta V หนึ่ง อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนั้น ก็ไปพิจารณากันนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่า เพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบรุ่นนี้หรือไม่ และสิ่งที่ได้มานั้นพอใจหรือเปล่า อย่างไรก็ตาม ใครที่สนใจไปดูที่โชว์รูม Neta ทั่วประเทศ ส่วนราคาจะมาเมื่อไหร่นั้น เดี๋ยวผมจะอัปเดตหน้าปกมาให้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ